SpeedDPlus ธนาคาร CIMB ไทยครับ ที่เราจะสามารถ SpeedYourFinancialFreedom ครับ หรือมั่นคงไวขึ้นด้วยดอกเบี้ยสูง แปด เท่าครับ อันนี้สิทธิประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับ เพราะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำคัญที่สุดคือได้ดอกเบี้ยนะฮะในทุกๆเดือนเห็นแล้วมันชื่นใจครับ เพียงแค่โหลดแอปครับ CIMBTHAIDigitalBanking ครับ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับ คุณก็จะสามารถเป็นเจ้าของบัญชี Speed D Plus ธนาคาร CIMB ไทยได้เลยครับ เป็นบัญชีพักเงินที่น่าสนใจที่สุดอันหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับ วันนี้ครับวันนี้สำหรับนะฮะนักลงทุนที่มีเงินฝากมากกว่า สอง ล้านจนถึง สาม ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะฮะอาจจะเห็นกล้องอยู่ที่บิลบอร์ดนะฮะเวลาขึ้นรถไฟฟ้านะครับ นั่นคืออะไร นั่นคือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ธนาคาร CIMB ไทยครับ ต้องถามว่าสำคัญยังไงฮะพวกเราเองนักลงทุนครับ เราลงทุนไปทำไม ลงทุนเพื่อว่าวันหนึ่งฮะเราจะสามารถมี financial independence ครับ หรือ financial freedom นะครับ และ Speed D Plus เนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งฮะที่เราจะสามารถ SpeedYourFinancialFreedom ครับ หรือมั่นคงไวขึ้นด้วยดอกเบี้ยสูง แปด เท่าครับ ดอกเบี้ยสูง แปด เท่านี่สูงขนาดไหน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เวลาเราจะลงทุนใช่ไหมครับ เช่นเราไปซื้อหุ้น เราไปซื้อกองทุน เราไปซื้อ เอ็น เอฟ ที เราไปลงในคริปโต ลงไปลงในอสังหาต่างๆนะครับ เวลาที่เราไปแล้วทำกำไรได้เนี่ย มันต้องมีบัญชีหนึ่งที่โอนเงินกลับมานะครับ ผมแนะนำครับ Speed D Plus CIMB ไทยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพราะฉะนั้นการคล่องตัวสูงมากครับ จะฝากจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอนผ่านด้วยแอปนะฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ถามว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเยอะไหม แปด เอ็กซ์ ครับ หรือ แปด เท่านะครับ จากดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งปีของธนาคาร CIMB ไทย ซึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ธนาคาร CIMB ไทยครับ ตอนนี้ง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องไปธนาคารครับ เพียงแค่โหลดแอปครับ CIMBTHAIDigitalBanking ครับ มีทั้งระบบ Android และระบบ iOS นะครับ เราสามารถยืนยันตัวตนผ่านดิจิตอลนะครับ หรือ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ National Digital ไอ ดี ครับ ปกติเวลาเราไปธนาคารเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปเซ็นนู่นเซ็นนี่เพื่อเปิดบัญชีธนาคารนะครับ แต่เราสามารถที่จะเปิดผ่านแอปครับ CIMBTHAIDigitalBanking ครับ และนอกจากนี้นะฮะ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่าน Counter Service และก็สาขาของธนาคาร CIMB ไทยได้ทั่วประเทศนะฮะ ใช้เวลาประมาณเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับ คุณก็จะสามารถเป็นเจ้าของบัญชี Speed D Plus ธนาคาร CIMB ไทยได้เลยครับ และข้อดีนอกจากว่าได้ดอกเบี้ย หนึ่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีเงินที่พร้อมจะไปลงทุนในที่ต่างๆ ซึ่ง ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านของการลงทุนในแง่ของกองทุนต่างๆ มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราจะเป็นนักลงทุนที่พร้อมจะลงทุนแล้วเนี่ยเรามี อาร์ เอ็ม ของ ซี ไอ เอ็ม บี คอยดูแลครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องมีสมุดบัญชีให้ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องมีบัตรเดบิตนะครับ สามารถโอนผ่านแอปหรือมือถือได้ด้วย Digital Saving Account นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าตอนนี้เป็นนักลงทุนที่พร้อมจะลงทุนที่ต่างๆ อันนี้เป็นบัญชีพักเงินที่น่าสนใจที่สุดอันหนึ่งนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะสำหรับพวกเราที่ต้องการจะมีบัญชีพักเงินไว้สำหรับลงทุนในที่ต่างๆ ที่มีเงินฝากประมาณสักสองล้านหนึ่งบาทจนถึงสามล้านบาท จะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สมัครวันนี้ง่ายนิดเดียวที่แอปนะครับ หรือไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสประมาณ ห้า นาทีก็สามารถสมัครเสร็จแล้วนะครับ ผมเองก็เปิดแล้วนะครับ เปิดทำไม เปิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีบัญชีสำหรับพักเงินหนึ่งบัญชี ที่เราพร้อมที่จะไปลงทุนในที่ต่างๆ ที่มีความคล่องตัวสูงแบบสุดๆ แบบบัญชีธนาคารออมทรัพย์ครับ เพราะเราสามารถโอนถ่ายไปให้ใครก็ตามนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดนะฮะ การที่เราเปิดบัญชีครั้งนี้ทำอย่างไรถึงจะได้สิทธิประโยชน์สูงสุด อันนี้สิทธิประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับ เพราะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำคัญที่สุดคือได้ดอกเบี้ยนะฮะในทุกๆเดือนเห็นแล้วมันชื่นใจครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับ เรื่องราวครั้งต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ